โอ้โห รอด นี่ครับโอ้โห ขนครับ ครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะพาทุกคนมา ตกปลาช่อนหน้าดิน วันนี้มาซ้ำหมายเดิมครับทุกคน วันนี้ผมได้ เลือดหมูมาครับเดี๋ยววันนี้ เราจะเอาเลือดเลือดหมูนี่ครับ ผสมเข้าไปกับไส้ปลาทูที่เราจะอ่อยครับทุกคน นี่ครับวันนี้เราได้เลือดหมูมาถุงนึงครับ อากาศร้อนมากครับไส้เริ่มมีกลิ่นแล้วครับไส้ปลาทู นี่ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ ผสมกับไส้ปลาทูด้วยครับ เรียกขาวเยอะๆนะครับเร่งครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปครับ เอาเลือดหมูเข้ามาช่วยครับ เพิ่ม ขาวให้มันแรงๆหน่อยเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียกปลาครับ เดี๋ยววันนี้ผสมเลือดเลยครับไส้ปลาทูของเรา นี่ครับแช่เย็นไว้ก่อนครับ นี่ครับ เราได้แล้วครับทุกคน นี่ครับผสมไส้ปลาทูแดงๆเลยครับ มาครับเดี๋ยวเรามาเกี่ยวเหยื่อกันครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับทุกคน ตะขอที่ใช้ก็จะเป็นนี่ครับ ตัวเบ็ดสับเป็นโดนครับทุกคน ถ้า นาท่านไหนสนใจอยากจะลองซื้อไปใช้ดู ขี้เกียจทำเองก็ติดต่อมาได้นะครับ มาครับเกี่ยวเหยื่อครับทุกคน เดี๋ยวผมเพิ่มไส้เข้าไปอีกครับ นี่ครับ อันนี้เอาไปอ่อยนะครับทุกคน อ่อยเข้าไป กินน้ำเข้าไปอีกผสมเข้าไปอีก เดี๋ยวนี้เราก็มาเกี่ยวเหยื่อครับ ผมจะเกี่ยวที่เหงือกเอ้ย <coughs> ที่ กระเพาะของไส้ปลาทูครับเกี่ยวบางๆครับ ไม่ต้องเกี่ยวหนาครับ วันนี้ก็ตัวเบ็ดก็เป็นเบ็ดเบอร์สิบหกครับ นี่ครับ ได้ลักษณะแบบนี้ครับทุกคน ครับเดี๋ยวเกี่ยวเหยื่อก่อนครับ นี่ครับทุกคนเราได้เกี่ยวเหยื่อกันเสร็จแล้วนะครับ วันนี้เรามาซ้ำกันหมายเดิมนะครับจากคราวที่แล้วที่เราได้ไปสองตัวปลาชะโดครับ ตั้งใจว่าจะมาปลาช่อนแต่ได้ปลาชะโดไปครับคราวที่แล้ว วันนี้เรามาเอาปลาช่อนกันครับวันนี้ เพิ่มเลือดหมูเข้าไปครับ เพื่อนเอาความความขาวของเลือดหมูนะครับ เรียกให้ปลามันเข้ามาครับไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันครับเดี๋ยวเราไปอ่อยเหยื่อแล้วเราก็ค่อยโยนเบ็ดตามครับไปครับ มาครับทุกคนหลังจากที่เรา โยนเหยื่ออ่อยไปแล้วสาดเลือดหมูไปแล้วครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาลงเบ็ดกันอันนี้จะเป็นไส้ปลาทูชุบเลือดหมูนะครับวันนี้ วันนี้ไส้ปลาทูมันมีน้อยครับเลยต้องเอาซื้อเลือดมาเพิ่มเพื่อเรียกความขาว มาดูกันครับว่าวันนี้เราจะมีผลงานปลาช่อนกันไหม จากคราวที่แล้วเราได้ปลาชะโดไปสองตัวครับวันนี้เรามาซ้ำหมายเดิมกันครับทุกคน ไปครับลงเบ็ดกันครับ อืม โอ้โหวิ่งรอด ติด โอ้ติดกิ่งไม้ โอ้มาแล้วครับ แต้มแรกของเราครับดำเมี่ยมเลยครับทุกคน ได้ผลครับ ใส่ปลาทูแช่เลือดหมูครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ต้องมีเกือบเกือบโลครับทุกคน ฝากไว้ด้วยครับตะขอซับเป็นโดนครับทุกคนมาแล้วครับ ลอกหลุดเลย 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 ลอกหักเลยครับทุกคน พังเลยครับวัดปลาทีเดียวปลาโดดน้ำบานเลยครับ พังไปเลยครับ นี่ครับ วัดปลาขาขาหักไปเลยครับ ปลาก็หลุดลอกก็ขาหักพังครับ เรียบร้อย เอ้ย เรียบร้อยครับพังครับทุกคน ไปครับสายออกครับ นี่ครับโอ้โห คนครับโอ้โหตัวนี้ครับ น่าจะใหญ่ครับตัวนี้ครับ โอ้ ดึงอย่างเดียวเลยครับทุกคน โอ้โหน่าจะเป็นชะโดครับตัวนี้ครับ โอ้โหชะโดใหญ่ครับทุกคน โอ้ย โอ้ยพัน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  ออกก่อนผันหมดเลยครับ หักไม่หักคัน โอ้โหงัดไม่ไหวครับใหญ่ครับ งัดเดี๋ยวหักอึ๊บ อืม ได้ตัดอีกแล้วครับทุกคน นี่ครับผลงานครับแต่ขอสับเป็นโดนครับทุกคน โอ้ตัวนี้ก็ต้องมีถึง สามสี่ โลครับ ได้ครับสามโลกว่า ชะโดครับแต้มนี้ สวยๆนะครับนี่ครับ ผันกันหมดเลยครับ ตัดอีกแล้วครับ
การที่สามครับ นี่ครับ ขอสเปนดูครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับ
แล้วครับโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ตัวนี้น่าจะใหญ่ครับทุกคน ผมปิดไม่ให้มันออกเลยครับ โอ้โหงัดไม่เข้าเลยครับ น่าจะเป็นชะโดครับทุกคน โอ้โห โอ้โหใหญ่ครับตัวนี้ครับ โอ้โหใหญ่ครับตัวนี้ครับทุกคน โอ้ย โอ้ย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  โหใหญ่มากครับเต็มนี้ครับ ใหญ่ครับใหญ่ครับ อุ้ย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  อุ้ย โอ้ย ต้องขอ ดำเมี่ยมนะครับต้องลากขึ้นนะครับแต้มนี้ครับ โอ้โห ทุกคน เอ้ย เอา gripper มาให้หน่อยเร็ว โอ้โหตัวนี้ต้องมีถึงขนาด ไม่ต่ำกว่าหกเจ็ดโลครับตัวนี้ครับชะโดครับทุกคน ใหญ่มากครับ โอ้โห ทุกคน โอ้ย หวาครับ จะไปคันเบ็ดดิ
ใหญ่จัง
โอ้โหนี่ครับทุกคน โอ้ยอะไรใหญ่มากถึงขนาดนี้ครับ โอ้โห ทุกคนครับ โอ้โหไม่ได้แล้วตัวนี้ต้องมีถึงขนาดเจ็ดแปดโลครับทุกคนครับ โอ้ใหญ่มากครับแต้มนี้ครับชะโดครับดำเมี่ยมเลยครับทุกคน โอ้ใหญ่มากครับ เล่นเอาเหนื่อยเลยครับแต้มนี้ สวยงามครับแต้มนี้ครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับตะขอซับเป็นโดนครับเต็มปากเลยครับเบอร์สิบหกเองครับ โอ้แต้มที่สี่ครับทุกคน ไปครับติดตามชมกันต่อครับ นี่ครับสวยๆงามๆเลยครับ โอ้โหใหญ่มากครับ ครับทุกคนครับวันนี้เราก็มาสรุปแต้มกันครับ กับการตกปลาช่อน เหมือนเดิมครับวันนี้เรามาซ้ำหมายเดิมครับทุกคนวันนี้ก็ได้ปลาช่อน หนึ่งแต้มครับ วันนี้มีปลาช่อนแต้มหนึ่งแล้วก็ชะโดป๊อก ตัวหนึ่งแล้วก็มีชะโดตัวนี้ไซส์สองโลกว่าๆตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ครับทุกคนครับ พี่ใหญ่ของเราเลยครับยาวกว่ากระสอบปุ๋ยครับทุกคนครับ นี่ครับโทฟี่เลยครับแต้มนี้ครับ ตัวนี้ผมว่าไม่น่าต่ำกว่าแปดโลครับ ในสายตาเดี๋ยว เอาไปชั่งดูครับว่ามันกี่กิโลมันเป็นชะโดถ่านครับดำเมี่ยมเลยครับทุกคน ผมว่าผมใหญ่ได้ใหญ่ที่สุดก็ตัวนี้นะครับที่สำหรับของนี้นะครับบึงนี้ ก็น่าจะมีมาซ้ำอีกทีนึงครับหมายนี้เนาะ เนี่ยครับตะขอสับเป็นโดนครับทุกคนใหญ่มากครับแต้มนี้ มีถึงแปดโลครับยังไงก็แปดโลไม่น่าขาดนะครับเนี่ยผม ยกนี่ผมยังปวดแขนเลยครับนี่ครับ ยาวกว่ากระสอบปุ๋ยครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้มาซ้ำหมายเดิม วันนี้ก็ ใช้ เลือดหมู หมักไปกับไส้ปลาทูครับ วันนี้เราก็มีแต้มให้ทุกคนได้ดูครับสี่แต้มครับสี่ผลงานครับ ตัวนี้ก็สองโลกว่าครับชะโดเหมือนกันครับ วันนี้ได้ชะโดสามแต้มครับป๊อกตัวหนึ่งครับ ได้ปลาช่อนแต้มเดียวครับตั้งใจมาปลาช่อนครับเจอชะโดเยอะครับ แต่เจอตัวนี้ใหญ่ใหญ่มากครับ นี่ครับโอ้โหใหญ่จริงๆครับทุกคน ผมว่าแปดโลไม่มีขาดนะมีแต่จะกว่าเผลอๆเก้ากว่าด้วยครับนี่ เดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวไปชั่งดูครับ ตัวนี้ใหญ่มากครับ ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนนี่ครับ ตะขอสับเป็นโดนครับ นี่ครับ สับเป็นโดนจริงๆครับขนาดสายหน้านี่แค่สามสิบปอนด์นะครับเป็นสลิงอ่อนอย่างดีครับ ขนาดไซส์นี้ยังเอาอยู่ครับเบ็ดเบอร์สิบหกครับ เราไม่ได้ตั้งใจมาตกชะโดครับแต่มาเจอชะโดครับทุกคน ก็ยังไงก็ฝากผลงานสำหรับค่ำคืนนี้ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็อาจจะรีบกลับหน่อยมีธุระ ด่วน ก็ขอขอบคุณที่มาติดตามรับชมทุกๆท่านนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า ครับสวัสดีครับ